สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดาหงสูงเนิน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยาพรทศสูงเนิน กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัทยาศรีสูงเนิน กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
พวกหนูกลุ่มเด็กนาใหญ่ร่วมใจทำดี นำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง เปลี่ยนนิสัยเดิม เริ่มนิสัยใหม่ค่ะ ที่มาและความสำคัญจากการสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พบว่า ภายในห้องเรียนได้มีขยะที่เกิดจากการนำขนมมารับประทานในช่วงเวลาว่าง ทิ้งตามซอกพุ่มไม้บ้าง ทิ้งลงบนพื้นบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดขยะเยอะแยะมากมายและดูไม่สะอาดตาทำให้เสียบรรยากาศที่สดใส พวกหนูจึงนำปัญหาจากการพูดอภิปรายกับเพื่อนๆ ที่ทำโครงงานร่วมกันว่า พวกเราจะจัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องนี้ดีไหม ต่างก็เห็นพ้องว่าพวกเราจะจัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องนี้ หลังจากนั้นพวกหนูได้ไปพบคุณครูที่ปรึกษา บอกว่าพวกหนูจะจัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องนี้ค่ะ ปัญหา 1 เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชอบทิ้งขยะไม่ลงถัง 2 เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชอบกินตรงไหนทิ้งตรงนั้น 3 โรงเรียนไม่สะอาดดูแล้วไม่สบายตา พาไม่สบายใจ ส่งผลให้เกิดโรคภัยต่างๆ ตามมาค่ะ สาเหตุปัจจัยภายใน 1. เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขี้เกียจนำขยะไปทิ้งที่ถังขยะ 2. เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีนิสัยที่มักง่าย ชอบนำขยะไปซุกตามพุ่มไม้ ปัจจัยภายนอก 1. เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขาดการปลูกฝังด้านครอบครัวที่ทิ้งขยะที่ดี 2. เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลอกเลียนแบบผู้ใหญ่ที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ค่ะ
เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ 80%ทิ้งขยะได้ถูกที่ เป้าหมายเชิงคุณภาพ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ 80%ทิ้งขยะได้เป็นที่ และสะอาด และโรงเรียนสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางแก้ 1. ให้ความรู้ในการทิ้งขยะ 2. เพิ่มถังขยะและกระจายให้ทั่ว 3. รณรงค์ช่วยกันเก็บขยะ 4. จัดเวรพาทำความสะอาด 5. สรุปผลและประเมินผลค่ะ
หลักธรรมอิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะ มีใจรักในสิ่งที่ทำ 2. วิริยะ มีความมุ่งมั่นและทุ่มเท 3. จิตตะ มีใจจดจ่อและรับผิดชอบ 4. วิมังสา การทบทวนในสิ่งที่ทำมา พระราชดำรัส ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่มีความสำคัญควบคู่กับการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของทุกประเทศ กล่าวคือ การพัฒนายิ่งรุดหน้า ปัญหาคุณภาพและสิ่งแวดล้อม และภาวะมลพิษก็ยิ่งก่อตัวและทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาการดังกล่าวนี้ค่ะ
การพรีเซนต์โครงงานคุณธรรมของพวกหนู ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ